นะครับ ก็มีทั้งหมดหกท่านด้วยกันนะครับสำหรับคณะกรรมการสักขีพยานหนึ่งวันนะครับก็จะเป็นนักศึกษา จากวิทยาลัยพยาบาลชัยนาทนะครับบรมราชชนนีนะครับคนที่สองเป็นนางสาวกมลพรดวงคำนักศึกษาพยาบาล บัณฑิตนะครับนักศึกษาสาวอมรรัตน์ศาสนะ ท่านที่แปดนะครับนางสาวสกุลใจดีนะครับ ท่านที่เก้านะครับ
หนึ่งแปดสาม หนึ่งสอง วงล้อหมายเลขสี่ และวงล้อหมายเลขห้าจะใช้วงล้อ จะใช้วงล้อหมายเลขสอง สามและสี่ในการออกรางวัล แปดหกหก แปดหกหก วงล้อที่หนึ่งนะท่านตั้งที่หมายเลขหนึ่งนะครับ วงล้อที่สอง สาม สี่และห้านะครับท่าน หนึ่ง
บรมราชชนนีชัยนาทที่ได้ ให้นักศึกษาพยาบาลมาช่วยหมุนวงล้อให้นะคะ และขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบคุณสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาทและขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ ที่ทำให้ทุกท่านนะคะที่มาช่วยให้งานในครั้งนี้ดำเนินการไปด้วยความราบรื่นและเรียบร้อย
การกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับรวมทั้งขอบคุณ นะครับในส่วนของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีครับ
นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ฟู้ดชิ่งนะครับสามนะครับนายสมชายคำผานะครับติดต่อประสานงาน สี่นะครับ